สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนค่ะ
เจมส์ครับ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะพวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จัก 3 คณะของมหาวิทยาลัยศิลปากรเพชรบุรีค่ะ
ได้แก่คณะวิทยาการจัดการ คณะสัตวศาสตร์ คณะ ICT ครับ
เมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมคณะแรกกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เจอคนนำเราไปทัวร์แล้วก็ให้ความรู้กับเราได้ค่ะ เราลองไปถามเขากันเลยไหมคะ
ก็กำลังนั่งเมากันอยู่ก็เข้าไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสอบถามหน่อยได้ไหมคะ อยู่คณะอะไรคะ
อยู่การจัดการค่ะ
ใช่ไหมครับ
เหมือนกัน
อยู่สาขาอะไรกันครับ
อยู่ชุมชนค่ะ
นั้นก็ช่วยแนะนำรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคณะการจัดการสาขาแล้วก็ช่วยเราพาทัวร์อาคารเรียนรวมให้กับพวกเราหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้
ชื่อนามนะคะ อยู่ปี 4
ค่ะชื่อน้ำขิงนะคะอยู่ปี 4เหมือนกัน
ค่ะ ก็การจัดการนะคะ ก็มีทั้งหมด 10 สาขา
ค่ะก็จะมีการตลาดมีชุมชนมีท่องเที่ยวมีนวัตกรรมค่ะแล้วก็มีการโรงแรม
ค่ะ แล้วก็อีก 5 สาขาก็จะเป็นธุรกิจภาษางานอีเวนต์นะคะโลจิสติกส์รัฐประศาสตร์ศาสนศาสตร์แล้วก็บัญชีค่ะ
10 สาขาที่เยอะอยู่เหมือนกันถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาเรียนคณะการจัดการของเราได้เลยนะครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นโบลิเวียนคาเฟ่นะคะคือเพื่อนนักศึกษาเข้ามาเรียนรวมมิตรนะคะก็จะเจอที่นี่ที่แรกเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นของนักศึกษาโรงแรมที่เขาจะมาทั้งทำแล้วก็ฝึกประสบการณ์ไปในตัวด้วยค่ะ ใครอยากแวะมาชิมก็มาได
มีคน้สามารถเข้าได้ด้วยไหมครับ
เข้ามาได้ค่ะ ก็จะมีทั้งน้ำแล้วก็ขนมปังที่เด็กๆทำ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะอยากให้เชิญชวนน้องๆค่ะที่อยากเข้ามาเรียนคณะวิทยาการจัดการนะคะ
ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาศึกษาที่นี่นะคะก็สามารถเข้ามาดูพื้นที่ก่อนก็ได้
ค่ะหรือว่าจะติดตามข้อมูลข่าวสารของพวกเรานะคะคณะวิทยาการได้ที่ทางเพจ Facebook ของคณะวิทยาการจัดการหรือว่าเพจของมหาลัยศิลปากรได้นะคณะเราอยู่ที่วิทยาเขตเพชรบุรีนะคะใครสนใจก็ได้นะคะชวนมากันเยอะๆนะ
มากันเยอะๆนะครับ
ขอขอบคุณมาก
ขอ
ขอบคุณมาก
นะค
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ะ
ที่พาเราทัวร์ตึกเรียนรวม
สนุกมากๆเลยค่ะ
ใช่และทำให้เราเห็นในหลาย ๆ มุมของคณะวิทยาการจัดการครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่คณะ ICT ค่ะ
ก็ตัวแทนของคณะ ICT ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ผมชื่อยศพัฒน์เจนจบนะชื่อเล่นชื่อบอลนะครับปัจจุบันก็เรียนอยู่ที่ ICT นี่แหละครับ อยู่สาขาแอนิเมชันนะครับปี 2 ครับผม
นั้นเราให้น้องช่วยแนะนำคณะของน้องเลยดีกว่า
คณะของผมนะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกด้านคอมพิวเตอร์นะครับจะมีเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันนะครับการทำเกมนะครับรวมถึงการทำแอปพลิเคชันต่างๆนะครับครับผมจะเรียนเกี่ยวกับพวกการวาดนะครับการทำคอมพิวเตอร์นะครับ 2D แล้วก็ 3D ต่างๆนะครับ
ขอถามหน่อยนะได้ไหมคะทำไมถึงใส่ชุดไปเวทมา
จะมี วิชาบางวิชานะครับ จะมีการวาดนะครับ การปั้นอะไรพวกนี้นะครับ มันจะทำให้ตัวชุดนักศึกษาครับที่เป็นชุดขาวนะครับ มันเลอะได้นะครับ อาจารย์เลยบอกว่าสามารถใส่ชุดไปเวทมาเรียนได้นะครับ เพื่อที่จะให้ชุดขาวของเรานั้นไม่เลอะนะครับ แล้วก็ไม่สกปรก
งั้นน้องเนี่ยพาเราทัวร์คณะเลยดีกว่าครับ
ได้ครับ โอเคครับชั้น2นะครับก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับเอาไว้สำหรับการเรียนการสอนนะครับ จะสามารถใช้คอมพิวเตอร์ที่นี่ได้เลยนะครับผม
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้น้องฝากน้องๆที่อยากจะมาเรียนคณะ ICT ค่ะ
คณะ ICT นะครับ ที่นี่คืออาจารย์ใจดีทุกคนเลยนะครับ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้องด้วยนะครับ ช่วยแนะนำคณะ ICT ให้กับพวกเราครับ ขอบคุณครับ ครับและนี่ก็มาถึงคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรครับ พอดีว่าพิธีกรคนแรกของเราติดธุระกับผมจะเหงาเกินไป ผมขอเชิญพิธีกรพิเศษครับ ขอต้อนรับคุณเท่เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนาย
สวัสดีครับ
Wanutthipong Ch. รักษ์นะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อเท่นั่นเองครับ รับหน้าที่พิธีกรแทนเนนั่นเองครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญคุณเท่ดำเนินรายการได้เลยครับ
เราขอเชิญน้องออมนะครับ น้องจากคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรได้เลยครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ก็สวัสดีครับ นายจิโรจน์ผู้อยู่ครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาคณะสัตวศาสตร์ที่ 3 ครับ สาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชครับ
อยากทราบว่าทางคณะสัตวศาสตร์เนี่ยมีหลักสูตรอะไรบ้างให้กับทางมหาวิทยาลัยเปิดสอนครับ
ครับ หลักสูตรสัตวศาสตร์นะครับ จะมีทั้งหมด 5 ครับ 5 หลักสูตรค่ะสัตวศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีการผลิตพืช สาขาวิทยาศาสตร์การประมง สาขาธุรกิจการเกษตร แล้วก็สาขาภาวะผู้นำและการสื่อสารครับ
มีหลากหลายคณะให้แบบหลากหลายสาขาให้เลือกเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
นั้นต่อจากนี้ก็น้องออมเนี่ยพาพวกเราทัวร์ชมคณะของน้องออมครับว่ามันมีอะไรหรือมีสถานที่อะไรที่สำคัญครับ
ได้เลยครับ
อ่า
ครับอันนี้ก็คือชั้นที่2ของตึกสัตวะนะครับภาพทางด้านขวาของเรานะครับก็คือจะเป็นห้องปฏิบัติการทำจุลนิพนธ์นะครับแล้วก็จะมีห้องของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับเนื้อเยื่อพืชนะครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับปฏิบัติการพวกสารเคมีครับจะเป็นการทำสารเคมีการวิเคราะห์สารเคมีต่างๆ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการที่น้องเนี่ยพาพวกพี่สองคนเดินทัวร์คณะสัตวศาสตร์ครับสุดท้ายนี้เนี่ยอยากให้น้องออมเนี่ยได้เชิญชวนเด็กรุ่นใหม่หรือน้องๆที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยให้เชิญชวนเนี่ยมาอยู่ที่คณะสัตวศาสตร์ครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนน้องๆรุ่นใหม่นะครับให้ลองมาถ้ายังไม่มีคณะในดวงใจนะครับก็อยากให้รับคณะสัตวศาสตร์หรือเทคโนโลยีการเกษตรไว้ในดวงใจด้วยนะครับ
ครับสุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องออมมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนะครับทั้ง 3 คณะของมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาการจัดการครับคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร หรือว่าจะเป็นคณะ ICT นั่นเองครับ
อยากจะฝากเด็กรุ่นใหม่หรือเด็กม.6 ที่กำลังจบอยากให้มองมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมีกิจกรรมมากมายมีคณะทั้ง3คณะที่น่าสนใจที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆเลยกันว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย